Are you ready? No! I said, are you ready?
สวัสดีครับผมอยู่กับผม ATK P2K นะฮะผมวันนี้ โอเคผมเป็น EP พิเศษนะฮะ พิเศษที่ว่า มันก็เป็น EP ย่อยเล็กๆออกมาอันนึงนะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนใช่ไหมหลังตรุษจีนก็จะมีกล่องมาครับ ก็จะเป็นกล่องนี่เลยนี่ครับ เติมเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็จะได้ อั่งเปามาฮะ07 09 10บวก2ถึงบวก5นะฮะ ไม่รู้ซิว่าจะได้อะไรกัน คนอื่นได้ตอเลส อะไรนะ ตอเลส2009ดิมาเรีย เดี๋ยวมึงดูกู เดี๋ยวรู้เลย นะฮะ เดี๋ยวดูครับว่ารู้เลยว่าได้อะไรกันบ้าง ก็จะได้นี่นะครับผมนี่ เงินล้านหนึ่งแล้วการ์ด จริงๆอะมันมีตัวเนี้ยก็คือเป็นกล่อง เขาเรียกว่ากล่องอะไรนะ เนี่ย คริสต์มาสนะ ไม่เอามันดูไม่ได้ผมขี้เกียจปรับหน้าจอนะ มันไอ้กล่องอ่าง เกิดอะไรขึ้น อ๋อ frame rate ตก แป๊บหนึ่งอะ frame rate ตก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเฮ้ย เสียเวลาเฮ้ย เสียเวลา เอ้ย ถูกแล้วนะฮะ เล่นอะไรไม่ ไม่ฮาอยากจะเล่นอีกนะเนี่ยกู อุ้ย
ไอ้สัส
เอาได้อีกแล้ว
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
<laughs> เพื่อไม่การเสียเวลาเราจะมาเปิดเลยดีกว่านะฮะ 07 09 10 /50 มาดูครับ อันนี้คือ ID ไก่นะฮะ ไม่ใช่ ID หลัก เดี๋ยวดู ID ไก่ว่าผมจะได้อะไรครับ ตอเลสมากูเครื่องมึงตอนเซิร์ฟพังอ่ะ ขอคาถาครับ แล้วก็เปิดเลยเด้อ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคือคือคือ โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคือคือคือ
อีกสักรอบหนึ่ง เกิดแล้วเปิดมา คลิกตรงดาวเป็นปั๊บเป็น โอ้โห ไอ้เหี้ย อีบานโนวิดบวก2 เย็ด กูด่ามึงแบบ โอ้โห แม่งไม่ไหวแล้ว
ไอ้สัส โอ้ยเด็กเว้น มึงขับมาทำไมเนี่ยฮะมึงขับมาตอนเนี้ยกูก็ตายเลยจิบหายไปเอาไปเลย
ดอก เดี๋ยวมาดูไอดีหลักฮะไอดีหลักเป็นไงเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวว่าไปไอดีหลักเลยครับหัวแสนหน้าดอกมาก ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะนี่ ไอดีหลักนะฮะไอดีหลักผม เดี๋ยวมาดูเมื่อกี้ไอดีลองนะฮะเปิดได้บวก2อีวานโนวิชแล้วไป ไอดีเนี้ย ขอแบบมีแสง เอาแบบแสงแบบเข้าหน้าแบบเข้าตาแบบฟึบฟับฟึบฟับเลย นะฮะ มา พร้อมยังพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเลยดีกว่านะฮะ มาเลยมาเลย คาถาไหมเดี๋ยวเมื่อกี้นิ้วมือเปิดเดี๋ยวดูนิ้วส่งติงเปิดมั่งเดี๋ยวดูนิ้วส่งติงเปิดแล้วจะดูดี
โอมานันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคือ
มาครับคาถา มา นี่ครับผมเล็งตรงแสงนะตรงแสงนี่ครับเมาส์ไปที่ตรงแสงนะ แสงบน นะครับนิ้วโป้งทรงตีนขวาจะเป็นตัวเปิด 5 4 3 2 1เปิดเป็นเขียวไอ้เหี้ยเขียวเขียวมาเขียวเขียวโอ้ยไอ้เหี้ยเท่ากันเลยราคาไอ้สัตว์โดยเหี้ยต้อง ไอ้เหี้ยตัวบวก 2
ไอ้สัส โอ้ ไอ้สัส
โอ้ยดอกมากเลย เหี้ยโต้ สัตว์ โอเคครับจบการรีวิวเพลงนี้ให้ดีนะ เซ็งครับไม่ได้จะพูดมาก อึนอยู่ครับบวกเดี๋ยวกูจับบวก3เดี๋ยวกูจะบวก3มึงขอย โอเคครับผมจะเจอกันคลิปหน้านะฮะแต่ไปก่อนนะครับวันนี้คลิปนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า เอ้ยดอก
ไอ้สัส ไอ้สัส